จังหวัดสมุทรสาครเป็นเมืองประมงและอุตสาหกรรมประมงต่อเนื่อง ที่ใช้เทคโนโลยีและวิทยาการสมัยใหม่ มาต่อยอดการพัฒนาอาชีพประมง ตั้งแต่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การประมงทั้งในน่านน้ำและนอกน่านน้ำ การผลิต การแปรรูป ตลอดจนจำหน่ายสินค้าประมงเชิงธุรกิจอุตสาหกรรม ด้วยศักยภาพการทำประมงนอกน่านน้ำ เป็นผู้นำกองเรือรุ่นบุกเบิก ในการขยายพื้นที่จับปลาอย่างน่านน้ำของประเทศเพื่อนบ้าน ครอบคลุมทุกภูมิภาคในเอเชีย จนขยายต่อไปไกลถึงตะวันออกกลางและแอฟริกา เพื่อจับปลาและสัตว์น้ำกลับประเทศปีละ 700,000 ตัน โดยมีตลาดกลางอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือตลาดทะเลไทย และตลาดกลางการค้ากุ้งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ รองรับปริมาณการค้าอาหารทะเลในแต่ละปีกว่า 1 ล้านตัน อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของบริษัทผู้ประกอบการค้าอาหารทะเลแช่แข็งรายใหญ่ ที่มีการส่งออกสินค้าไปขายในต่างประเทศเกือบทั่วโลก โดยผลิตสินค้าอาหารกระป๋อง และอาหารทะเลแปรรูปส่งออกอย่างมากมาย ขณะเดียวกัน อาหารทะเลทั้งสด ทั้งแห้ง และแปรรูป ยังหลากหลายด้วยนวัตกรรมและกระบวนการผลิต ตลอดจนบรรจุภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆ ส่งไปจำหน่ายในต่างจังหวัดทั่วประเทศ รวมทั้งส่งออกไปจำหน่ายในต่างประเทศเกือบทั่วโลก นำรายได้เข้าสู่ประเทศปีละกว่า 200,000 ล้านบาท นับเป็นการยกระดับสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ สู่การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาล ส่งผลทำให้ประชากรมีรายได้สูงกว่า 500,000 บาทต่อคนต่อปี สูงเป็นอันดับ2ของประเทศ ศักยภาพด้านการประมง ปี 2552 มีเรือประมงกว่า 600 ลำ ทั้งเรืออวนรุน อวนดำ อวนลากเดี่ยว และอวนลากคู่ สามารถจับสัตว์น้ำได้กว่า 700,000 ตันต่อปี ขณะที่การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มีทั้งการทำฟาร์มกุ้ง พื้นที่กว่า 12,000 ไร่ ผลผลิตรวมกว่า 6,400 ตันต่อปี การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด รวมพื้นที่เลี้ยงกว่า 35,000 ไร่ เลี้ยงทั้งปลาสลิด ปลาดุก ปลานิล ผลผลิตรวมกว่า 22,000 ตันต่อปี โดยเฉพาะปลาสลิดมีพื้นที่เลี้ยงรวมกว่า 19,000 ไร่ ให้ผลผลิตสูงกว่า 13,000 ตันต่อปี ด้านการประมงพื้นบ้าน ชุมชนประมงชายฝั่งทะเล มีการจับตัวเคยจากธรรมชาติ ใช้ทำกะปิ ปริมาณการจับกว่า 5,000 ตันต่อปี ผลิตเป็นสินค้ากะปิที่มีคุณภาพส่งออกจำหน่ายทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมและยกระดับสินค้าอาหารทะเลสู่การท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มรายได้พร้อมกระจายโอกาสลงสู่ชุมชน ภาคราชการและภาคเอกชน จึงกำหนดจัดงานเทศกาลอาหารทะเลขึ้นทุกปี ณ บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีการออกร้านแสดงและจำหน่ายอาหารทะเลปรุงเสร็จหลากหลายชนิด นอกจากนี้ยังจัดงานสมุทรสาครเอ็กซ์โป โดยจังหวัดสมุทรสาคร และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดจัดงานขึ้นเพื่อแสดงศักยภาพเมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร พร้อมประกาศให้ผู้คนได้รับรู้ยุทธศาสตร์ และแผนพัฒนาจังหวัด คือเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารทะเล เพื่อความเป็นหนึ่งในฐานะครัวโลก เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเลือกใหม่ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมเมืองที่น่าอยู่อาศัย ภาคราชการและภาคเอกชน เห็นความสำคัญ จึงร่วมกันผลักดันแผนงานโครงการ และการดูแลบริหารจัดการ สร้างมูลค่าเพิ่มในเชิงพาณิชย์ โดยเน้นส่งเสริมภาคการผลิต ส่งเสริมการแปรรูป ส่งเสริมภาคการตลาด ส่งเสริมการอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติ สู่การผลักดันให้สมุทรสาคร เป็นเมืองแห่งการประมง เป็นเมืองต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ด้วยการเชื่อมโยง หรือประสานงานระหว่างองค์กรที่เป็นผู้บริหารจัดการกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและภาคประชาชน ร่วมขับเคลื่อนเมืองต้นแบบร่วมกันอย่างมีศักยภาพ และมีสภาพสังคม สิ่งแวดล้อม รวมทั้งคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมประกาศเป็นนครแห่งประมง ที่สามารถส่งเสริมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่การนำภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสมผสานกับเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ในการสร้างสรรค์เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ด้านการประมง ผลิตภัณฑ์ประมงที่หลากหลาย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมรักษาความสมดุลระหว่างการเจริญเติบโตทางธุรกิจ เศรษฐกิจ สภาพแวดล้อม และการอยู่ร่วมกันในชุมชน อย่างมีความสุข และยั่งยืนอย่างแท้จริง